สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับบ่าวจิมครับท่านผู้ชม มื้อนี้มาเผยเคล็ดลับความสวยของอ้อยเนาะท่านผู้ชมเนาะ นี่ท่านผู้ชม นี่ครับท่านผู้ชม บางคนว่า เอ้ย สวยจังใดบ่าวจิมส่ำนี่ อ้าว นี่ ไม่ใช่แปลงเดียวนะครับท่านผู้ชม นี่ <laughs> นี่แปลงฝั่งตรงข้ามครับท่านผู้ชม นี่ นี่ ใช้สูตรเดียวกันเลยครับท่านผู้ชม เพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆ ว่ามันงามบ่ เอาในสายตาของเพื่อนๆ นี่ นี่ อันนี้อ้อยตอแรกนี่ท่านผู้ชม นี่ เอา มื้อนี้สิมาบอกสูตรกันเนาะ จักคราวเนาะ จักหน่อยเนาะ มาบอกสูตรเนาะ อันนี้เป็นปลูกรถเด้นี่ ไม่ใช่ปลูกมือครับท่านผู้ชมนี่ ปลูกรถเนาะ เอารถปลูกเนาะ ขั้นตอนก็เฮาเปิดไถหน้าดินเนาะ เตรียมไว้แล้วแม่นบ่ หลังจากเราปลูกนี่ เราปลูกรถนี่ สูตรปุ๋ยที่ใช้ ใช้สูตรเสมอเด้อท่านผู้ชม ปีนี้ผมเลือกใช้ของ เป็นมงกุฎเนาะ 1555 เม็ดน้อย งามท่านผู้ชม นี่ จากนั้นพอมันงอกขึ้นมาครับ งอกจักหน่อยท่านผู้ชม เอาละ โอ้นี่ สิมาบอกสูตร ทุ่งเศรษฐีเนาะท่านผู้ชม ผสมน้ำเนาะ มันจะมีอยู่ข้างห่อมันนะ ผสมน้ำ ท่านบวกผงดำ โอ้ ท่านผู้ชมเอ้ย ผงดำมหัศจรรย์อีหลี ทุ่งเศรษฐีบวกผงดำนี่ ฉีดไปท่านผู้ชมเอ้ย อาทิตย์ละหนึ่งครั้งเนาะท่านผู้ชมเนาะ หรือว่า 2 อาทิตย์ครั้ง แต่ผมนะอาทิตย์ละเทื่อเนาะท่านผู้ชมเนาะ นี่ท่านผู้ชม แตกกอออกนี่ อุ้ย อาจารย์ หลังจากนั้นพอมันงอกเนาะท่านผู้ชมเนาะ ปุ๋ยคอกนี่ อย่าลืมเด้ ปุ๋ยคอกนี่ ปุ๋ยคอกนี่ ขี้งัว ขี้งัว โรยกลางร่องเลยครับท่านผู้ชม จนเฮาเข้าบ่ได้นะท่านผู้ชม พอฝนตกนี่มันก็เป็นอย่างนี้ครับท่านผู้ชม นี่หวังว่าเพื่อนๆ นี่จะได้สูตรไปเนาะท่านผู้ชมเนาะ อันนี้บ่าวจิมทันได้ลกหญ้าเลยเด้นี่ มันคุมจังซี่เลยนี่ คักอีหลีเด้พุ้นน่ะ พุ้น อ้อยนะ อ้อยนี่ เอ้า ผู้ใดส่ำนี่บ่ ผู้ใดยาวสูงส่ำนี่บ่ อ้อยปลูกนะ เอ้า มื้อนี้บอกสูตรกันไปเนาะท่านผู้ชม หวังว่าสูตรนี้สิใช้ได้ผลกับเพื่อนๆ เนาะ ปุ๋ยคอกนี่ก็สำคัญ การเตรียมดินนี่ก็สำคัญ แต่ปุ๋ยนี่ สูตรปุ๋ยนี่ก็สำคัญ ทุ่งเศรษฐี ทุ่งเศรษฐีนี่ตัวใด 2555 นะ ฉีดเข้าไปเนาะอาทิตย์แรก เชลิเฟต เชลิเฟตนี่ 2577 บ่ฮึ ถุงส้มนะ ปุ๋ยเกล็ดเด้ เป็นปุ๋ยเกล็ดแบบน้ำฉีดนะท่านผู้ชม บวกกับผงดำเด้ เฮากระเทินฉีดแล้วก็ฉีดไปเนาะ ปอโตนะ ได้ผลนะ ได้ผลดีอีหลีได้ ผู้ลางคนว่า เอ้ย สิมาขี้คุยแท้ว่าซั่น นี่แปลงนี้อีกแปลงหนึ่งฝั่งนี้ เอ้า เจ้าสิบ่ให้ข่อยขี้คุยจังใดนะ นะ กอเดียวนะท่านผู้ชม นะ พุ้นนะ เอ้ย อ้าว หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อเพื่อนๆ เนาะ ไม่มากก็น้อยเนาะ ข้อยย้านอย่างเดียวเดี๋ยวนี้ ข้อยย้านมันล้ม <laughs> แต่ว่าล้มนะได้เงินเนาะ ถ้ามันบ่ได้ตัดนะ ล้มมันพอได้ตัดอยู่เด้เนาะ ถ้ามันบ่ล้มนะมันบ่ได้ตัดเนาะท่านผู้ชมเนาะ เบิ่งต้นใหญ่เนาะ ส่ำโปมือแหละนะ คืบแหละ เบิ่งเนาะ เอา มื้อนี้หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อเพื่อนๆ เนาะ ไม่มากก็น้อยเนาะ แชร์สูตรกันไปเนาะ เอา วันนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับบ่าวจิมเนาะท่านผู้ชม สวัสดีครับ